พื่อนคะ ช่วงนี้โควิดแรง การปอกผักผลไม้ทานเองจำเป็นมาก เราอยู่ในบ้านเดียวกัน ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเพื่อนๆก็ทราบดี นะคะ ปกติเราจะไม่จัดจานเล็กจานน้อยค่ะ เราจะจัดจานใหญ่ๆทานด้วยกัน แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดจำเป็นที่จะต้อง ทำเฉพาะ ของแต่ละคนไปเลยนะคะ อยู่ด้วยกันสามคนก็สามจานนะตอนนี้นะคะ ผลไม้ จะ มาบอกวิธีการของการแกะผลไม้ทำอย่างไรน่าทานนะเพื่อน เพื่อนคะเราจะแกะส้มก่อนนะคะ ส้มที่แกะวันนี้เป็นพันธุ์ทองดีนะเพื่อน เขาเป็นส้มที่สวนเองนะคะ ต้นมันในอายุประมาณสามสิบปีแล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วลูกจะไม่โต เปลือกจะบางมาก แต่ส้มพันธุ์นี้อร่อยนะคะเพื่อน ถ้าปอกไม่ดีเขาจะเป็นน้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นส้มน้ำเยอะนะคะ แต่เป็นรสเป็นส้มที่ให้รสชาติที่อร่อยมากน้ำเยอะ เพื่อนคะส้มหลังจากที่เรา แกะเอาเปลือกนอกออกแบบนี้แล้วนะคะ จุดสำคัญนะคะ ของการที่เราจะผ่าส้มเนี่ยให้ช้ำน้อยที่สุด นะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการฉีกนะคะ เราจะไม่ฉีกแบบนี้นะคะ เราจะตัด นะคะ ไปเลยตรงดูว่ากลีบไหนเล็กที่สุดในลูกนี้นะคะ อันนี้เราดูแล้วว่ากลีบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะตัดข้างๆกลีบนี้ นะคะ กินกินเนื้อไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลีบที่ใหญ่กว่าเนี่ยไม่เสียหาย ตัดแบบนี้เลยนะเพื่อน ตัดลงไปนะคะ พอถึงใจกลางปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ตัดต่อ เราจะใช้วิธีการ แกะแบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ ดันออกแบบนี้เลย นะคะ จะได้แบบนี้สองซี่ นะคะ และวิธีการนะคะ เราจะแกะใส่จานนี้ นะคะ บ้านเรามีสามคนเราจะเฉลี่ยใส่สามจานนะคะ เราจะแกะอย่างไรไม่ให้ส้มเราช้ำนะคะ วิธีการนะคะ เพื่อน แบบนี้เลยค่ะ ตัดตรงนี้นะคะ ออกมาหน่อยนึงนะคะ เพื่อนก็กรีดนี่เลยค่ะ นะคะ แล้วค่อยๆดึง นะคะ ค่อยๆดึง เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ มันจะมี เอ็นขาวๆ เพื่อนๆอย่าดึงนะคะ แค่ตัดแบบนี้ค่ะ แค่ตัดแล้วค่อยๆลอก จุดสำคัญของการแกะส้มโอ ไม่ต้องคมนะเพื่อนนะ นะคะ แล้วเราก็จะได้ชิ้นแบบนี้ นะคะเพื่อน นะคะ ทำให้ส้มของเราเนี่ยไม่ช้ำน่าทาน นะคะ แล้วก็เราเก็บใส่ตู้เย็นก็ไม่ไม่ไม่โอ ไม่เหม็นนะคะ ถ้าส้มช้ำแล้วเก็บใส่ตู้เย็นจะเหม็น นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนว่า ส้มโอเนี่ย นะคะ ทานโดยที่ไม่แช่เย็นเนี่ยจะอร่อย แต่ถ้าบางคนที่ชอบ ผลไม้แช่เย็นก็แช่ได้นะ แต่ว่าส้มโอ ถ้าแช่เย็นแล้วต้องเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วต้องทานให้หมด นะคะ ถ้าทานไม่หมด หายเย็นแล้วห้ามแช่ใหม่นะคะ เพราะแช่ใหม่จะขมทันทีนะเพื่อน ได้แบบนี้นะคะ สวยไหมเพื่อน นะคะเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ เพื่อนคะ เราได้สับปะรดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาเอาตาออก นะคะวิธีการเอาตาออกเนี่ยเพื่อน เราเห็นเป็นทาง แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้วิธีการนะคะ ตรงนี้เพื่อน นะคะเราจะตัดตรงๆข้างๆตานะคะแล้วเวลาเราออกเราจะตะแคงมีดแบบนี้ค่ะ นะคะตะแคงมีดแบบนี้ นะคะ เราตัดตรงๆแล้วเวลาออกก็ตะแคงมีด นะคะ จะทำให้เราเนี่ย ไม่เสียเนื้อของ สับปะรดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัดตรงๆนี้นะเพื่อน แล้วก็ตะแคงมีด เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนสวยไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเอาแกนออก นะคะ ตัดเอาแกนออกแบบนี้ค่ะ นะคะ สับปะรดนี้หัวเล็กเราจะแบ่งสี่นะคะ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะแล้วเวลาเราเอาไส้ออกเราจะทำแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ แล้วเวลา ตัดนะคะ เราจะตัดตรงก็ได้ ตัดเฉลียงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ นะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ อันนี้ลองตัดเฉลียงดู ตัดเฉลียงเนี่ยจะทำให้ดู ชิ้นใหญ่ดี น่าทาน นะคะ ชิ้นแรกเราตัดเฉลียงแล้วนะคะ ทีนี้เรามันลองมาตัดตรงดูก็ได้ค่ะเพื่อน นะคะ ตัดตรงแบบนี้ค่ะ เพื่อนคะ ผลไม้ที่เรายังไม่ทานนะคะ เราจะแรปไว้ก่อนนะคะ คือ ใช้แรปซีนเนี้ย ปิดไว้ก่อนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อกันแมลงวัน แมงหวี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มาตอม เพื่อนคะ เทคนิค การจัดจานของเรา ที่ทำให้เพื่อนดูเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะ มีวิธีการง่ายๆในการปอกผลไม้ ทั้งส้มโอและสับปะรดนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคของการปอกผลไม้ชนิดอื่นอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ